ว้ายขบวนรถเที่ยวขึ้นเที่ยวต่อไปเป็นขบวนรถ ชานเมืองขบวนที่สามสี่หนึ่งนะคะทุกคนอุ้ยมาไวมาก หนาไหม อุ้ยไวเลยอ่ะ คลองหนึ่ง ขบวนที่หนึ่งสามหกนะคะ มีวันเดอร์แมนสามคัน เขาเรียกอะไรนะบพหใช่ไหม อุ้ย หนึ่งหนึ่งหนึ่งอ่ะ อุ้ย อุ้ย มาหรือเปล่า ขบวนที่สามหนึ่งสามนะคะทุกคน ทำโดยรถจากอันต้องค่ะ มีอะไรวะ นับปิง ไม่ได้เลยมาเจอเนี่ย
บายบายรถไฟเหรอบายบายรถไฟเหรอบ๊อบเปล่าค่ะบายบายโชโคค่ะ
วันนี้ขบวนที่แปดสิบห้านะคะทำโดยรถจาก จี เอ ค่ะ สี่ห้าสามเก้านะคะทุกคน
แล้วขอแปดห้าค่ะ เท่มากนะคะ
ช่างบอลหรือเปล่า
ใช่ช่างบอลหรือเปล่าดูดิ อันนี้คือการเดินส่งรถไฟนะคะ
ใช่เหรอ
ขอแปดห้ามาเลย
ไม่ได้เลยกับผู้ชายนี่ไม่ได้เลย
ป้าผู้ชายอยู่บน ฉันก็บายบายเขา
ขบวนที่เท่าไหร่ขบวนอะไรคะ
ป้า ขอแปดห้าค่ะ คือตอนแรกก็ขอแปดห้าแต่พอเจอผู้ชายในตู้ก็อยากจะขอเป็นแฟนเลยค่ะ
เอ้ย ลง YouTube ได้ไหมคะเนี่ย
ลงไปเลยค่ะ
กรุงเทพนครศรีธรรมราชนะคะทุกคน
นครศรีธรรมราช คือเป็นคนที่ไม่ค่อยอยากแบบมาดูรถไฟให้ใครเห็นนะ เพราะว่าเวลาเห็นรถไฟเห็นไหมอาการจะกลายเป็นเด็กไปเลยอ่ะแบบกลัวน้องๆไม่นับถืออ่ะ
แล้วก็ขบวนสิบสาม แล้วก็ขบวนที่เข้าต่อไปนะ
ขอหนึ่งสามค่ะ
พวกนี้ก็ไม่มี
ขบวนรถเที่ยวขึ้นเที่ยวต่อไปนะคะ ขบวนที่สิบสามนะคะทุกคน ขบวนรถ นี้เป็นขบวนรถ รถด่วนพิเศษขบวนที่สิบสามนะคะทุกคนทำโดยรถจากอัลตอมค่ะ สี่หนึ่งสามหกนะคะทุกคน เป็นไงคะหวีดเมื่อกี้
แน่นมาก น้ำไปแล้ว น้ำไปแล้ว น้ำไปนครศรีธรรมราช
ไม่ใช่เชียงใหม่
เอาเหรอ
ไปแล้ว
ไม่นครไปแล้วเนี่ยเชียงใหม่ หลงจังหวัดนะเจ้าหลงจังหวัดนะเจ้า
เป็นคนบ้านไหนคะ
เป็นคนใต้เจ้า
เป็นไรใต้เจ้าเอ้ยไม่ใช่หยอก
เป็นคนไหนใต้เจ้า ไปแล้วครับ
ทำโดยรถจากฮิตาชิสี่ห้าสองศูนย์ค่ะทุกคน
ได้มานั่งที่นำติดตัวมาลงให้ถูกต้องครบถ้วนด้วยนะคะ มีสัมภาระของท่าน ขึ้นบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะ
ขบวนที่สองสาม เด็กน้อย alert มากเลยค่ะกับรถไฟ
ไม่ได้ดูรถไฟนานแล้วค่ะ
ไปกันไหมรอ
มัวมัวแต่ขับรถไฟเราไม่ได้ดูรถไฟเหมือนกัน
ไปกันไหมรอสอ
ไปทำอะไรรอสอ
จะไปดูเขื่อนนะ ไม่ได้หรอ
ไม่ได้
รถเที่ยวขึ้นเที่ยวต่อไปนะคะเป็นขบวนรถเร็วขบวนที่ หนึ่งศูนย์เจ็ดค่ะรับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพไปทางสถานีเด่นชัยค่ะ รู้ไหมคะข้างหน้าว่าไปไหนน่ะ
ไม่รู้
แต่รู้ว่าขบวนรถเข้าแล้วค่ะทุกคน
มาดูรถไฟ ใครอ่ะน้าต้อมเหรอ
สี่หนึ่งหนึ่งห้า ไปค่ะ อ่า
เสียงเพราะค่ะ หัวดีเสียงเพราะ
พี่พีไม่ได้เลย
หัวดีค่ะ หัวแบบ หัวแบบ
อืม
พึ่งเอ้ยเปิดดูอันนั้นให้หน่อยดิ
อะไรอ่ะ
ตารางรับรถพี่ ที่พี่ส่งพี่ส่งให้ ถึงปะ เออแล้วมึงเอาลงทำไมอะแล้วลงทำไมอะ เออ เด่นชัยนี่อยู่ไกลไหม
ก็แถวแถวลำปางลำพูน
โอ้บอกไปแหละ
เจ้า
Why do I pull you close and then ask you to stay? If I didn't why is it so hard to say? If I didn't.